ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพาทำนะคะเหรียญโปรยทานรูปดอกกุหลาบนะคะนี่ที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะก็จะมี ริบบิ้นนะคะริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้น เราจะตัดริบบิ้นเบอร์สองมาสี่เส้นนะคะ ตัดประมาณความยาวประมาณยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรหรือว่าสามสิบเซนติเมตรก็ได้นะคะ อ่า ให้ยาวๆไว้ก่อน นะคะมีริบบิ้นเบอร์สองแล้วก็มีกรรไกรนะคะกับ มีแหนบไว้สำหรับช่วยดึงนะคะถ้าสมมติว่ามันดึงยาก อ่ะทีนี้เราขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนแรก เราจะมาทำ ฐานกันก่อนนะคะทีนี้ให้นำริบบิ้นนะคะทั้งสี่เส้นเนี่ย อ่าริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะมารวบไว้ด้วยกันนะคะให้ปลายมันเท่ากันนะ นี่นะคะ โอเคเมื่อปลายมันเท่ากันแล้วนะคะเราจะตัดริบบิ้นตรงนี้นะคะให้เป็นมุม เป็นมุม แหลมแบบนี้นะคะเพื่อที่มันจะได้ง่ายเวลาที่เราจะใช้สอดนะคะถ้าตัดทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัดให้เป็นมุมแหลม อืม พอได้แบบนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะทำการพับ เราจะพับริบบิ้นนะคะลงมาประมาณสิบเซนนะคะ แล้วก็หนีบ แล้วก็หนีบให้เป็น รอยพับแบบนี้นะคะนี่ หลังจากที่เราพับริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะก็ นำริบบิ้นมาเส้นหนึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะเส้นแรกที่เราจะใช้ เราจะให้ส่วนด้านยาวเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็ให้ ด้านที่สั้นเนี่ยเส้นที่สั้นเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะอ่านี่คือเส้นที่หนึ่ง นำเส้นที่สองนะคะเส้นที่สองมาปึ๊บแล้วก็คล้องลงไปนะคะ แบบนี้นะคะให้มันทับเส้นที่หนึ่งอยู่แบบนี้ นี่ค่ะให้ด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็เส้นที่สาม มาทับเส้นที่สองนะคะ ให้ด้านยาวอยู่ด้านบนเช่นกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ สำหรับเส้นที่ สี่นะคะเส้นที่สี่เราก็จะสอดเข้ามาในห่วงนะคะให้ด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่สามเข้ามาค่ะให้เข้ามาอยู่ในห่วง ปึ๊บ ได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึง ค่อยๆดึง ให้มันมากระชับนะคะ ดึงรัดให้กระชับแบบนี้นะคะ พอได้ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เราก็จะบีบบีบให้มันเป็นรอยพับนะคะ มันจะได้แน่นๆนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็นำเหรียญนะคะ มาวาง นำเหรียญมาวาง หลังจากนั้นนะคะ ก็เราจะทำการเก็บรัดเหรียญนะคะ ก็นำเส้นด้านบนนะคะ พับลงมา เฉพาะเส้นยาวนะคะ เราจะนำเส้นยาวนะ พับลงมาค่ะ ด้านบนพับลงมาด้านล่าง ขวาไปซ้ายนะคะ ทับไปนะคะ ทับไป ด้านล่างก็ขึ้นไปด้านบน แบบนี้นะคะ และเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นทางด้านซ้ายเนี่ย เราจะ แบบนี้นะคะ แล้วก็หักกลับมานะคะ พับกลับมานะ แล้วเราก็จะสอดเข้าไปนะคะ ตรงรูของเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ นี่ เพื่อที่จะทำการรัดนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็รัดให้เรียบร้อยนะคะ ดึง ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นนะคะ รัดให้ตึงแบบนี้นะคะ อืม ทีนี้เราจะทำการเก็บรัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะใช้เส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นเส้นนี้นะคะ สอดนะคะ สอด ด้านบนเนี่ยก็สอดช่องทางด้านล่างนะคะ นะ แล้วก็ดึง ด้านซ้ายนะคะ ก็จะสอดช่องนี้นะคะ สอดช่องนี้ ใช้เป็นเส้นสั้นนะคะ แล้วก็ดึง ด้านล่างเราก็จะสอดตรงนี้นะคะ จะมีช่องสำหรับสอดอยู่ นี่นะคะ สอดขึ้นไป อ่า ตรงนี้ก็สอดกลับมาค่ะ แล้วก็ดึง ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นแล้วก็พับนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ให้พลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับด้าน พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ เส้นยาวเนี่ยก็จะมาอยู่ด้านบนแล้ว ทีนี้เราจะมาทำส่วนของฐานของดอกนะคะ ส่วนฐานของดอก มันจะเป็นมุมตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีมุมอยู่ อันนี้คือฐานของดอกนะคะ เราจะมาทำฐานของดอกกันก่อน โดยการม้วนเส้นด้ายให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ให้มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ม้วนเส้นด้ายให้ได้แบบนี้นะคะ ก็คือดึงเส้นด้ายขึ้นไปด้านบน แล้วก็ม้วนพลิกกลับริบบิ้นเข้ามานะคะ พลิกริบบิ้นกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ด้านข้างสอดเข้าไปนะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ขึ้นมา ให้เราดึงนะคะ ดึงให้หลวมๆไว้ก่อนนะ อ่ะ แล้วก็พลิกมานะคะ เราจะทำฐานที่สองนะคะ ตรงนี้ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือม้วนริบบิ้นนะคะ แล้วก็หักกลับมาแบบนี้ อ่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ
มาแล้ว
ดึงไว้นะคะ ดึง ดึงหลวมๆไว้ก่อนนะคะ อีกสองด้านที่เหลือก็ทำเหมือนกันค่ะ ม้วน ม้วนนะคะ แล้วก็สอด แล้วก็ดึง
ก็ไปไว้ใต้นั่นเด้อ
อ่ะ สุดท้ายนะคะสุดท้าย
ใต้โอ่งเด้อ
ม้วน
ออกไปข้างนอก
แล้วก็ดึง อ่ะ ดึงให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น เนี่ยค่ะ มันจะได้แบบนี้ อ่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ดึงที่เหลือค่ะ อืม เราก็จะได้ส่วนฐานของดอกนะคะ สีด้านแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของเกสรของมันค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราจะทำส่วนของเกสร ก็จับริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็นำเส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่งนะคะ อ่ะ เส้นที่สามมาทับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ มาทับเส้นที่สาม รวบไว้ด้วยกันแบบนี้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนมือไปใช้มือซ้ายจับ รวบไว้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ แล้วก็ค่อยๆกดนะคะ กดใช้มือนิ้วโป้งเนี่ยกดเกสรให้มันลงไว้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนไปครึ่งรอบหรือว่าจะหมุนไปหนึ่งรอบก็ได้นะคะ หมุนปุ๊บแล้วก็ให้นะคะ มันให้มาตรงแบบนี้นะ นี่นะคะ ให้ให้ริบบิ้นอยู่ในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้นำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ออกมา สามเส้นที่เหลือก็จับไว้ก่อนนะคะ จับไว้ เส้นด้านบนสุดนะคะ เราจะนำมาสอดลงไปนะคะ สอดลงไปตรงช่องนี้นะคะ นี่ สอดริบบิ้นเข้าไปค่ะ อ่ะ สอดในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ หงายริบบิ้นขึ้นนะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่มาตรงด้านล่างนะคะ โผล่ตรงที่มันมีช่องว่างอยู่เนี่ยพอดี เราก็ดึงเลยค่ะ อ่า ดึง แล้วก็หมุนนะคะ หมุน อ่า ไหมคะ แล้วก็นำเส้นบนสุดออกมาค่ะ เส้นบนสุดออกมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ อืม พลิกริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงไปตรงช่องนี้ค่ะ จะเห็นว่ามันมีช่องอยู่นะคะนี่ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆประคองริบบิ้นนะคะ อย่าให้ริบบิ้นม้วนนะคะ ดึงค่ะ ดึง อืม อ่ะ พลิกหมุนค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ ช่องสำหรับสอด นี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปตรงนี้ อืม ก็ดึงนะคะ ดึง สุดท้าย อ่ะ สอดเข้าไปนะคะ มันจะมีช่องสำหรับสอดอยู่ เอา พยายามประคองริบบิ้นดีๆนะคะ อย่าให้มันม้วนกัน นี่นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของเกสรของดอกกุหลาบของเราแล้วค่ะ ก็จะริบบิ้นก็จะกระจายเป็นแปดเส้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของกลีบนะคะ ก็คือส่วนของตรงนี้นะคะ กลีบของมัน ทีนี้เราก็ใช้เส้นยาวนะคะ ใช้เส้นยาวสหับนี่นะคะ อ่ะ เราก็จะพลิกริบบิ้นขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ พลิกจับปึ๊บ ไปอย่างนี้ ทีนี้ก็หักริบบิ้นกลับมาค่ะ นี่หักกลับมาแบบนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็หักกลับมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็สอดลงไปตรงช่องนี้นะคะ ช่องนี้เลย อ่ะ สอดลงไปค่ะ ริบบิ้นมันก็จะมาโผล่ด้านล่างนะคะ นี่ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่าง เห็นไหมคะ แล้วเราก็ดึง ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆประคองกลีบขึ้นมา อ่า ค่อยๆประคองค่ะ ให้มันมันขึ้นมาแบบนี้ อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้คือได้แล้วกลีบแรก ทีนี้เราก็หมุนนะคะ หมุนมาฝั่งนี้นะ โอเคค่ะ นี้ต่อไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ใช้เส้นยาวนะ ม้วนขึ้นไป แล้วก็ หักลงมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปด้านใต้เกสรมันนะคะ มันก็จะริบบิ้นมันก็จะโผล่มาตรงนี้ เราก็ค่อยๆประคอง อ่ะ ค่อยๆประคองนะคะ ค่อยๆประคอง อ่ะ ให้เส้นเนี้ยค่ะ มาอยู่ใต้กลีบของกลีบแรกนะคะ อ่ะ ให้อยู่บนฐาน แต่ว่าอยู่ใต้กลีบแรก แบบนี้นะคะ นี่ให้อยู่ใต้กลีบแรกนี่ เราก็ดึง ค่อยๆดึง ค่อยๆประคองให้มันโค้งขึ้นมานะคะ ค่อยๆประคองแบบนี้ อ่ะกลีบที่สามก็เหมือนกันค่ะ เราก็ หักริบบิ้นนะคะ ให้มันไปอยู่ใต้กลีบ ที่สองนะคะ แบบนี้อ่ะให้มันไปอยู่ใต้กลีบที่สอง แต่ว่าให้มันอยู่บนฐานของดอกนะคะ แบบนี้นะ อ่ะโค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลับลงมา แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปข้างใต้นะคะ เนี่ย มันจะมีที่สอดอยู่นะคะ ปึ๊บ เราค่อยๆ ค่อยๆประคองกลีบขึ้นมาแบบนี้นะคะ กลีบสุดท้าย อ่ะ กลีบสุดท้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ สอดเข้าไปใต้กลีบ อ่า แบบนี้ ทีนี้กลีบสุดท้ายเนี่ย ที่ที่มันจะ สอดนะคะ มันจะอยู่บนกลีบที่หนึ่ง ที่เราทำไว้นะคะ เนี่ย จะอยู่ด้านบนนะคะ เราจะสอดเข้าไปด้านบน แล้วก็ค่อยๆ นะคะ ทับลงไปเลยนะคะ แล้วก็สอดเข้ามาค่ะ สอดเข้ามาตรงช่องใต้อ่ะเกสรนะคะ แล้วก็ค่อยๆประคอง อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วรูปทรงดอกกุหลาบนะคะ เราอาจจะช่วยใช้แหนบนะคะ ช่วยดึง ช่วยจัดกลีบนะคะ ดึงตรงส่วนโค้งๆของมันเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันดอก ใหญ่ๆโค้งๆ เราก็ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาแล้วก็ แบบนี้นะคะ ดึงตรงส่วนที่มันโค้งๆเนี่ยขึ้นมาได้นะคะ ริบบิ้นมันฉีกนะคะ เมื่อกี้ก็ตัดทิ้งได้ อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วดอกกุหลาบนะคะ ทีนี้เราจะมาม้วนเก็บ เราจะมาเก็บริบบิ้นนะคะ แล้วก็พลิกมาด้านหลัง เนี่ยค่ะ ริบบิ้น แล้วก็ม้วนเก็บนะคะ แล้วก็สอดเก็บนะคะ สอดเก็บริบบิ้น อืม ครั้งหนึ่งนะคะ ดึง ให้แน่น แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะตัดริบบิ้นทิ้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะตัดไว้เป็นกลีบดอกก็ได้ค่ะ อ่ะ ตัดไว้เป็น ใบแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดแต่ง ตามความชอบของเราได้เลยค่ะ จะตัดออกหมดเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้ว เหรียญโปรยทานรูปดอกกุหลาบนะคะ อืม